โครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายประกันสังคมประจำปี 2568 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จากวันนั้นเธอฉัน รู้จัก เราต่างรัก
ได้จัดโครงการณ
ผูกพัน
อาคารสโมสรอ่าวมะนาว
มากมา
กองบิน 5 อำเภอเมือง
ย
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มีเพียงพอที่จะแบ่งปัน
ในวันที่ 24 มีนาคม
ให้คนอื่นๆทั่วไป
2568 ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการและให้โอวาท
ยิ้มจากใจ ง่ายๆอย่างนั้น คนต่างคน
กล่าวถึงความสำคัญของมาตรา 40 ต่อชุมชน
ต่างควา มคิดอ่า
งานมาตรา
น
40 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ใจต่างใจ ต่างควา มคิดต่า
ได้ดำเนินโครงการ เพื่อยกระดับบทบาทหน้าที่ของแกนนำเครือข่ายประกันสังคม
ง แต่ความรักที่เราให้ไป
ในฐานะตัวแทนขับเคลื่อนการขยายความคุ้มครองประกันสังคม
ไม่เคยจะจืดจา ง
สู่แรงงานอิสระในระดับพื้นที่ เพื่อเพิ่มศักยภาพและเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันสังคมมาตรา 40 สิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับตามกฎหมาย เทคนิคการทำงาน รวมทั้งเทคโนโลยีที่จำเป็นในการปฏิบัติงานประกันสังคมมาตรา 40 ให้กับแกนนำเครือข่ายประกันสังคมสามารถนำไปขยายความคุ้มครองประกันสู่แรงงานอิสระ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของแกนนำเครือข่ายประกันสังคม ในการขับเคลื่อนการขยายความคุ้มครองประกันสังคม สู่แรงงานอิสระในระดับพื้นที่โดยตรง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ งานมาตรา 40
ด้วยรักจากสปส ที่มีให้คนมากมาย ใจส่งใจถึงใจกันได้ไม่ห่าง สร้างรอยยิ้มด้วยความเข้าใจ ด้วยจริงใจและเป็นกลาง เราสร้างได้ด้วยตัวเราเอง เราเข้าใจในฝันยิ่งใหญ่ ให้คนไทยก้าวไกล ในสากล บริการด้วยความประทับใจ คืนกลับไปให้ทุกคน ไปสู่ผลแห่งความสุขใจ ไปสู่ผลแห่งความสุขใจ